Kick a Beach Ball and Kick a Giant Beach Ball เพื่อนๆจะต้องไปเตะลูกบอลชายหาดแบบที่เป็นไซส์เล็กธรรมดากับไซส์ยักษ์ ดูตาม map ก็จะเห็นว่าเราสามารถไปทำได้หลายจุดเลยนะคะ แต่ว่าที่ทรายแนะนำก็คงจะเป็นชายหาดบริเวณ Sanctuary เพราะว่ามันมีค่อนข้างเยอะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาของ Giant Beach Ball หรือว่าลูกบอลชายหาดไซส์ยักษ์ เดินเข้าไปชนให้มันกระเด็นก็จะนับเป็นการเตะแล้วค่ะ ทีนี้ก็ไปหาลูกเล็กนะคะ ลูกเล็กก็จะอยู่ริมชายหาดบริเวณนี้ค่ะ เดินไปเดินมาเดี๋ยวก็เจอพอเราเตะครบ2ไซส์ก็จะผ่าน quest เลยค่ะ Donate เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ Fortnite ได้ที่ True Money Wallet พร้อมเพย์ตาม QR Code และเบอร์นี้ทราบไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ